ค่ะทุกคนวันนี้ในที่สุดเราก็มีเจาะลึกเดเกอร์ค่ะ
<laughs> น้อยมากน้อยมากๆเออ
น้อยมากๆนะไม่ค่อยมีคนถามเรื่องนี้เลย ซึ่งคำถามคืออะไรคะพี่วี
อยากทราบว่าทำไมแอมมี่กับฟายถึงใช้พลังในเดลาเรียได้คะ
แอมมี่กับไฟทำไมใช้พลังมันใช้ได้ด้วยเหตุผลต่างกันค่ะไฟก่อนเลยแน่นอนไฟใช้ได้อยู่แล้วไฟเป็นนักท่องเวลาคือเขาไม่ว่าอยู่ที่ไหนเขาก็ใช้พลังของเขาได้อยู่แล้วโดยธรรมชาตินะแต่พลังของเขามันจะไปคล้ายคลึงกับผู้ใช้เวทผู้ใช้เวทมนต์ถูกไหมในในในพี่เริ่มพี่เริ่มเบลอแล้ว
อ๋อ อืม ในชนเผ่าที่เป็น
ในอ่าใช่จะคล้ายกับแคลร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงแล้วไฟอ่ะไม่ได้เป็นผู้ใช้เวทมนต์และไม่ใช่เป็นผู้ใช้มนตราไม่ได้เป็นอะไรในเดกเกอร์แต่ว่าในลาโคน่าแต่ว่าเธอเป็นมีพลังเหมือนท่านเจเรนนะคะเป็นผู้เป็นชนเผ่าแห่งกาลเวลาเพราะฉะนั้นเธอก็เลยสามารถใช้เวทมนต์หรือใช้อะไรหลายๆอย่างได้อันนี้ก็จบไปของไฟเนาะ
อืม อืม อ่าฮะ แล้วทำไมแอมมี่ใช้ได้
ส่วนแอมมี่เนี่ยแอมมี่เนี่ยเป็นกรณีศึกษาพิเศษในโลกของลาโคน่าเพราะว่าเธอเป็นทั้งผู้ใช้เวทมนต์ของแคลร์เธอเป็นทั้งเดเกอร์และเธอก็มีสายเลือดของผู้ใช้มนตราด้วยคือตัวตัวคือพูดง่ายๆคือแอมมี่เป็นเหมือนกับ
อืม
อ่า ผลการผลการทดลองที่สมบูรณ์แบบของผู้เฒ่าแคลร์แหละเออพูดง่ายๆคือเป็นทั้งแบบเป็นคือเกิดจากสายเลือดของของแคดิสแคร์ถูกไหม
อือหือ
ที่ที่แคดิสแคร์กินมังกินเกลเข้าไป
อืม อืม
ทำให้เขาเป็นผู้ใช้เวทมนต์คนแรกที่มีพลังของมังกรใช่ไหมคลอดลูกออกมามีทายาทออกมา
อืมอืม อืม
แอมมี่เป็นทายาทของเขาเหล่านั้นเข้าใจป่ะแล้วก็แล้วก็มีพลังเขาจะซึ่งซึ่งอย่างที่บอกคืออย่างอย่างแฟรินเฟริแนนที่เป็นท่านหญิงเดลเรียเนี่ยเธอก็มีสายเลือดของแคลร์เหมือนกัน
อืม อืม
แต่ถ้าถามคำถามว่าทำไมแอมมี่สามารถใช้พลังในเดเรียได้ก็เพราะว่าแอมมี่อ่ะได้พลังทุกสาย
อืม
ของในโลกใบนี้ของของของลาโคน่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเป็นนางเอกอะค่ะเออใช้ skill นางเอก
ก็เลยเป็น <laughs> สรุปสุดท้ายคือเป็นคุณนางเอก
เออเป็น skill นางเอกอะค่ะ
อยู่เหนือกฎเกณฑ์ใด
อยู่เหนืออยู่เหนือกฎเกณฑ์ใดๆเก่งไม่เทพขิงอะไรอย่างนี้อ่าก็ขอขอบขอบคุณที่ถามมานะคะสำหรับเดเกอร์ก็คิดถึงเจาะลึกเดเกอร์เหมือนกันมีใครสนใจตั้งคำถามกับเดเกอร์ก็คอมเมนต์คอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
ๆอ่า
อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะ อันดับหนึ่งคือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะ ต้องกด Follow นะคะ หรือกด Be Supporter ให้พี่นะคะ ก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะ อันดับที่สองคือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกัน ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะ แล้วก็ใน YouTube เนาะ สุดท้ายนะคะคือ ไอ จี ตัวใหม่เลยค่ะ พี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะ ซึ่ง ไอ จี เนี่ยเป็น follow เนาะ ชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะ ทั้งสามช่องทางอย่าลืมกดทั้งสามช่องทางเลย เพราะว่าปัจจุบันนี้บางช่องทางมีการลดการเข้าถึงทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึง แล้วก็อาจจะพลาดโอกาส อย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้งสามช่องทางเลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ